นี่จ้ะ สกายมีตุ้มหูนำจ้ะ โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะ สวัสดีจ้า อีหล่าพาพ่อแม่พี่น้องมากินป่นปลายามแลงๆ จ้า อีหล่ามาพบกับสกายจ้า
สวัสดีจ้า อีหล่าสกายอุ้มยิ้ม มากินข้าวกับเอื้อยสมัยจ้ะ ยามแลงๆ ให้กินป่นปลาจ้ะ ปลานาบ้านเฮา เอามาป่นแซ่บ
ๆ มื้อวานอีหล่าไปจับปลามาป่นจ้า ได้มาบักหลาย เอาอะไรหังเด้อจ้า อีหล่าขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้า
อีหล่าสกาย ขออนุญาตแซ่บๆ ก่อนเด้อจ้า
กินกันจ้า
กินกันจ้า
ปาดมากับผักลวก จ้ำน้ำจิ้ม โคตรกูจ้ะ
เอาไอ้ไม้ บ่มีผักกะเดาลวกบ่
บ่มีดอก <laughs> สกายกินได้อยู่บ่ ควัดผักกะเดาเหรอ
กินได้จ้า
หวานบ่
หวาน
สกายยำเล็กๆ เด้อ นี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้อง อาหารพื้นบ้านจ้ะ กินแล้วแซ่บอุ่นท้อง สกายจ้ำนำเด้อ สมัยกินมะเขือ มากายจ้ำจ้า
จ้า
สกายกินผักกูดนำ สกายปั้นข้าวนำเด้อ
จ้า
สกายคือกินตอนใหญ่แท้ ไป สไมล์จำเด้อ มันแซ่บ สกายกินผักกูดนำ เต็ม นี่จ้ะ สกายมีตุ่มหูนำจ้ะ โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะ เหนียวๆ อ่ะ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม บ่ต้องการ อุ้ย ผักลวก แซ่บคักเด้อจ้ะ สกายคุยนำเด้อ จ้ะ พ่อพี่น้อง อีหล่าเห็นสกายไปประเทศลาวจะไปเจาะหู เอา เอา บ่กินผักนะ โอ้ย เขาอยู่ในนี้ สกายเป็นเขาแล้ว เขาจะเบิดละ เพิ่นไม่ดังจ้ะ เขาจะเบิดละจ้ะ ชีวิตบ้านป่าขาดอน กินจังซี่อะ อยู่จังซี่ละจ้ะ ความสุขบ่ต้องหายาก สมัยจากป่นปลาจ้ะ ป่นปลาแซ่บจ้ะ คุยเลยจ้ะ ถ่ายเบิดเลยจ้ะ เดี๋ยวขอตัวคน แซ่บบ่คะจ้า
แซ่บหลายๆ จ้า
แซ่บหลายๆ จ้า ป่นปลาดุกอุยกับผักลวกบ้านเฮา น้องสกายแซ่บบ่
แซ่บจ้า
อย่าลืมนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ติดตามความน่ารักและอีหล่าสองคน อีหล่าสไมล์น้อยและน้องสกายจ้า
ติดตามอีหล่าที่ช่องน้องสกายอมยิ้ม ของแท้เด้อจ้ะ
มื้อนี้อีหล่าขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณจ้า
อีหล่าขอขอบคุณนะหัวพี่น้องหัวตายายที่เข้ามารับชมหล่า ฝากติดตามเพจดาแน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจหล่าทำคลิปต่อไปด้วยจ้ะ มื้อนี้หล่าขอตัวลาก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้ะ